สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO STUDIO วันนี้ก็เดินทางมาถึงตอนจบแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Must You Go เมื่อเธอรับจ้างไปเล่นดนตรี แต่ดันได้แฟนกลับมาด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังสปอยกันเลยนะคะ พักยอนตัดสินใจอยู่ที่โลกแห่งนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเขาและเธอ ยูจองตัดผมให้เขาเปลี่ยนลุคใหม่เป็นไอดอลคนดังยุค สองพันยี่สิบเอ็ด ยูจองค่อยๆตัดผมให้เขา พักยอนตกใจกับทรงผมใหม่ของเขาทำไมมันดูบ้องแบบนี้ยูจองบอกว่าทรงนี้กำลังฮิตเลยนะ พักยอนไปดูกระจกแล้วบอกว่าถ้าเป็นทรงนี้งั้นข้าขอโกนหัวแล้วบวชเลยดีกว่า ยูจองเลยพาเขามาตัดผมกับผู้จัดการของอีวอน เธอเห็นก็บ่นว่ามันเละเทะมากต้องแก้งานเยอะเลย และเธอก็ค่อยๆตัดผมให้พักยอน บอกเลยว่ามองจากข้างหลังก็หล่อมากอะพอตัดผมเสร็จแล้วหน้าตาของพักยอนดูเป็นเดบิวต์มากๆ ผู้ช่วยผู้จัดการเข้ามาก็ชมใหญ่เลยว่าเขาหล่อขึ้นมาก เขาจึงอวยว่าตอนข้าอยู่โชซอนก็หล่อประมาณนั้นแหละ มีสาวๆมาติดข้าเยอะเลย เวลาข้าอยู่ที่นี่ก็คงมีสาวๆเยอะไม่แพ้กัน ยูจองบอกเขาว่าพูดอะไรให้ระวังด้วย ถ้าไม่อยากจัดงานศพตัวเอง ต่อมาเมื่อพวกเขากลับมาที่ห้อง ยูจองก็เตรียมการให้เขาทำบัตรประชาชนเพื่อหางาน พักยอนวางแผนอยากเป็นเดบิวต์เพื่อจะได้มีสาวๆมาชอบ เลยโดนยูจองดุ เขาเลยบอกว่าเขาแค่อยากทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆ จะได้ซื้อของดีๆให้เธอและทำให้เธอมีความสุข ยูจองขอบคุณและจัดการจูบเขา พักยอนถามว่าการจูบสั้นๆแบบนี้เป็นธรรมเนียมของที่นี่หรอ จูบนานไม่ได้ใช่ไหม ยูจองเปลี่ยนการแต่งตัวให้เขา แล้วพาเขาไปแนะนำสถานที่ต่างๆและถ่ายรูปด้วยกัน พักยอนเริ่มเล่นเกมเป็นถ่ายรูปได้ เมื่อยูจองจูบเขาเขาก็ตื่นเต้น พวกเขาดูแลกันและกันเป็นอย่างดีทุกอย่าง ไปไหนมาไหนด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน ซื้อเสื้อผ้าด้วยกัน วันต่อมายูจองต้องออกไปทำงานและให้พักยอนอยู่บ้านคนเดียว เขารู้สึกหงุดหงิดใจที่เป็นผู้ชายแต่กลับให้เธอเลี้ยงดู จึงมาขอให้แฟนคนดูแลหอหางานให้เขา เขามาทำงานจิปาถะถึงแม้ว่าจะยากลำบากแค่ไหน และเขาไม่เคยทำมันมาก่อน ส่วนอีวอนก็ผิดหวังในความรัก นั่งกินเหล้าทั้งวันไม่ออกไปทำงาน จนผู้จัดการต้องมาตาม แต่เขาก็บอกว่าเขาอกหัก เขาพยายามไม่คิดถึงเธอ แต่เขาหยุดมันไม่ได้ เขาขอให้ช่วยพายูจองมาหาเขาที ส่วนพักยองก็ดีใจที่ทำงานได้เงินเป็นครั้งแรก ยูจองเรียกให้เขาไปนอนบนเตียงด้วยกัน ยูจองกอดเขา แต่เขาก็รู้สึกปวด เขาเลยสารภาพว่าเขาไปทำงานที่ต้องใช้แรงงานมาเลยทำให้เขาปวดเมื่อยตัว เขามอบเงินให้เธอ แต่ยูจองบอกว่าโอปป้าเก็บไว้ใช้เถอะเขาจึงบอกว่าให้ยูจองเก็บไว้เพราะสิ่งที่เธอให้มานั้นมีค่ามากกว่านี้เยอะ แล้วเขาก็กำลังจะจูบยูจองแต่โดนยูจองทำโทษ และเปลี่ยนเรื่องชวนเขากินข้าวแทน พักยอนชวนเธอไปกินข้าวข้างนอก เพราะว่าจริงๆแล้วเธอทำอาหารไม่อร่อยเลย ด้านผู้จัดการของอีวอนก็กำลังมีปัญหาที่เขาไม่ไปร้องเพลง จึงวางแผนที่จะทำบางอย่าง พักยอนก็คอยดูแลยูจองด้วยความรัก และเขาก็นึกถึงสิ่งที่ร่างทรงทิพย์พูดว่า เธอจะต้องตายเช้ามาพวกเขาสองคนก็ชวนกันไปดูสุริยุปราคาและชวนกันไปกินข้าวเย็นร่างทรงทิพย์แอบตามพักยอนมาเขาขอให้พักยอนขึ้นรถไปด้วยด้านอีวอนก็หมดสติอยู่ในห้องส่วนร่างทรงทิพย์ก็บอกพักยอนว่าเขาเหลือเวลาอยู่บนโลกนี้อีกไม่นานอาจจะแค่หนึ่งเดือนหรือนานสุดก็หนึ่งปีเขาจะหายไปในคืนวันที่พระจันทร์เป็นสีน้ำเงินหรือสุริยุปราคานั่นเองทางเดียวที่เขาจะรอดก็คือให้ยูจองตายแทนเขาไม่งั้นชื่อของนักดนตรีพักยอนในประวัติศาสตร์จะหายไปตลอดกาลพักยอนยืนยันที่จะไม่กลับไปแล้วเขาก็มาทำงานยูจองมาหาเขาและเห็นว่ากำลังมีของบางอย่างร่วงใส่พักยอนยูจองเข้ามาขวางไว้พักยอนมาเฝ้ายูจองที่โรงพยาบาลเขาพูดกับตัวเองว่าความรักของเขาและเธอนั้นมันช่างยากลำบากเสียจริงเขาควรจะทำอย่างไรต่อดีเขาคิดถึงอดีตที่เคยเล่นดนตรีและมียูจองคอยชื่นชมเขาพวกเขาเฉลิมฉลองด้วยกันเขาพาเธอมาเดินตลาดและซื้อของขวัญให้เธอบอกว่าจะให้เธอในวันแต่งงานเพราะเธอคือโลกทั้งใบของเขาพักยอนกำลังแต่งเพลงจากความรักที่เขามีให้เธอวันต่อมาลุงของยูจองบอกให้เธอรีบหนีไปเพราะกำลังจะโดนใต้เท้าคิมลงโทษจึงมีบ่าวลือว่าพักยอนจะต้องโดนลงโทษแทนเธอโดยข้าวของทั้งหมดของพักยอนจะถูกเผาพวกเขาทั้งสองคนหลบมาอยู่ด้วยกันพักยอนแอบไปซื้ออาหารจึงบอกให้เธอซ่อนตัวให้ดีในขณะที่เธออยู่คนเดียวเธอก็ถูกจับตัวไปพักยอนไม่เห็นเธอก็รีบตามหายูจองโดนจับตัวมาขังไว้ในวัดและใต้เท้าคิมสั่งให้จุดไฟเผาเธออีวอนมาร้องขอว่าอย่าทำร้ายเธอแต่ก็ไม่สำเร็จพักยอนเห็นยูจองโดนไฟเผาอย่างทุกข์ทรมานพักยอนจึงตัดสินใจเข้าไปช่วยแต่แล้วเปลวเพลิงก็เผามอดไหม้เขาทั้งคู่ร่างทรงทิพย์มาหายูจองยูจองถามเธอว่าพักยอนไปไหนร่างทรงทิพย์เอาหนังสือดนตรีของพักยอนจากโชซอนมาให้เธอเมื่อยูจองเห็นก็จำได้ว่ามันเหมือนในความฝันของเธอด้านอีวอนก็มาทำร้ายพักยองที่ทำให้ยูจองต้องเจ็บตัวแต่ความจริงแล้วผู้จัดการชายของเขาเป็นคนวางแผนฆ่าพักยอนเพื่อให้ยูจองกับอีวอนได้อยู่ด้วยกันและทำอัลบั้มต่อพักยอนมาที่ห้องเขาก็ไม่สามารถเปิดประตูได้เพราะมือของเขาสลายไปเป็นพักๆพักยอนคอยดูแลยูจองและแล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับพระจันทร์สีน้ำเงินว่ากำลังจะเกิดขึ้นยูจองรีบปิดทีวีพักยอนทำงานทุกอย่างเพื่อหวังจะดูแลยูจองร่างทรงทิพย์มาหาเขาส่วนยูจองก็กำลังซ้อมและแต่งเพลงที่ต้องใช้ในการประกวดรอบต่อไปร่างทรงทิพย์บอกว่าเธอพยายามหาคำตอบแล้วแต่ไม่รู้ว่าในวันที่พระจันทร์สีน้ำเงินพักยอนจะต้องกลับไปหรือไม่และถ้าพักยอนยังอยู่เธอก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาทั้งคู่เช่นกันพักยอนกลับมาช่วยดูแลข้าวของในห้องดูรูปต่างๆเพื่อเก็บเป็นความทรงจำพักยอนเจอหนังสือดนตรีของเขาร่างทรงทิพย์บอกว่าประตูจักรวาลจะเปิดอีกครั้งในวันที่พระจันทร์สีน้ำเงินพักยอนมาพายูจองไปเดินดูไฟเพราะเขาทนคิดถึงเธอไม่ไหวยูจองชวนเขาไปเที่ยวแต่พักยอนบอกว่าเขาไม่รู้ว่าจะได้ทำมันไหม เขาอยากอยู่ข้างๆเธอไปตลอดให้นานที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ทำให้ยูจองเสียใจที่กำลังรู้ว่าเขากำลังจะจากเธอไปและทิ้งให้เธออยู่ที่นี่เพียงเพราะกลัวเธอเจ็บปวดยูจองขอร้องไม่ให้เขาจากไปพักยอนขอร้องให้ยูจองบอกลาเขาพักยอนบอกกับยูจองว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปอีกห้าร้อยปีหรือ หนึ่งพัน ปีเขาก็จะตามหาเธอสรังเฮโยยูจองและพวกเขาก็กอดกันแล้วร่างของพักยอนก็ค่อยๆสูญสลายไปยูจองร้องไห้เสียใจเพลงที่ยูจองแต่งชื่อว่าเจ้าต้องไปด้วยหรือยูจองยังคงร้องไห้เสียใจกับการจากไปของพักยอนและแล้วก็มาถึงงานออดิชั่นยูจองเข้าประกวดด้วยความมั่นใจเพราะพักยอนเข้ามาจุดประกายความฝันในการเป็นนักดนตรีและการร้องเพลงให้เธออีกครั้งยูจองใช้เพลงเจ้าต้องไปด้วยหรอในการประกวดเพื่อรำลึกถึงความรักระหว่างเขาและเธอซึ่งเขาข้ามเวลามาหกร้อยปีเพื่อพบเธอเธอร้องเพลงด้วยความสุขกรรมการต่างประทับใจกรรมการถามเธอว่าเนื้อเพลงทำไมถึงยอมให้คนรักจากไปยูจองตอบว่าเธอรักเขาหมดหัวใจแต่ไม่เคยเสียใจที่ได้รักเขายูจองกลับมากินเบียร์คนเดียวก็คิดถึงช่วงเวลาที่เคยอยู่กับพักยอนยูจองกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเมื่อก่อนทำงานเยอะรีบวิ่งไปทำงานแล้วเธอก็ทำสายคล้องพวงกุญแจที่เหมือนกับพักยอนเคยซื้อให้เธอในอดีตหล่นเธอหันมาเก็บแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งก้มเก็บให้เธอด้วยเขาพูดว่ารสนิยมของคุณแปลกดีนะยูจองยิ้มมีความสุขที่ได้เห็นหน้าเขาเพราะเขาเจอกับพักยอนที่กลับชาติมาเกิดแล้วแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเปิดรูปหนังสือพักยอนในสมุดบันทึกก็เห็นว่าเป็นเดบิวต์แห่งยุคโชซอนก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องมาชิโอโกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ